สวัสดีครับท่านผู้ชม AIS Play นะครับขอต้อนรับสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล BYD Dolphin League 3 ฤดูกาล 2025 ถึง 2026 เกมนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าแม่โจ้แชมป์เก่านั้นเล่นในบ้านนะครับต้องการ 3 แต้มเพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืนมาหมายเลข 8 อำนาจพรพมรประเสริฐหมายเลข 11 ก้องภพกรรมสิทธิ์หมายเลข 12 กัปตันทีมธนวัฒน์ปานช้างหมายเลข 17 สมิธแมนเชสเตอร์บรอสมันหาจุดเปลี่ยนของทีมด้วยนะครับต้องการที่จะ comeback กลับมานะครับสำหรับนักรบเองกอ ชาวบ้านบุกก่อนนะครับจากซ้ายไปขวานะครับมาในชุดเก่งสีเขียวแต่ว่าไม่พ้นอันตราย ขึ้นมาเติมลูกนี้ ยังเปิดไม่ได้ เอาแล้วครับวนกลับมา ยัดเสาแรกเลยนะว่าโดนปัดจะซ้ำอีกทีอุ้ยโดนไม่เต็มเท้าโดนสกัดออกมาก่อน ว่ากล้องพบกรรมสิทธิ์จะซ้ำจังหวะ2นะครับแต่ว่าไม่ได้โอ้โหเกือบไปแม่โจ้จังหวะแรกเสาแรกนะครับลุยเข้ามาก่อนลูกนี้นะครับ จากสิริพงษ์อินตะนะครับ โดนสกัดออกไป เสียบอลต้องลงมาไล่ครับลูกนี้ โยนยาวมาเอาแล้วครับทันด้วย ขึ้นมาลูกนี้ โซจิฮุนยึกยักอยู่โซจิฮุน อัดเลยครับลูกนี้เสาแรกโอ้โหแต่ ตรงกรอบครั้งแรกในเกมนี้ของทีมเยือนเลยนะครับแต่ว่าปฐมทัศน์นะครับถ้าเห็นไม่ชัวร์จริงๆเนี่ย ต้องคืนหลังกลับมาเริ่มกันใหม่ทุกครั้งเลย <laughs> เอาละครับมีช่องลูกนี้ไหลมาดักลาดจับทีหนึ่งแล้วซัดลูกนี้ชนเสาซ้ำอีกทีโดนไม่เต็มโอ้โห โดนเตะทิ้งเลยครับแม่โจ้พลาดไปอีกครั้งหนึ่ง มาใหม่ครับบอลยังไม่ตายดูภาพช้าครับจังหวะลูกนี้ ไหลมาแล้วครับภูนพัฒน์ดักลัดจับทีหนึ่งกดด้วยซ้ายชนเสาเต็มๆจะซ้ำนะครับก้องภพกรรมสิทธิ์แต่โดนไม่เต็มอีก โอ้ เกือบไปเลยครับแม่โจ้มันเฉียวไปเฉียวมานะครับลูกนี้ จังหวะซ้ำก็โดนไม่เต็มเท้านะครับ ธนวัฒน์ปานช้างจะโยนเข้ามา เปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่โดนสวนเลยเอาแล้วครับเป็นบอลของแม่โจ้ด้วย ทองชัยจับยาวไปยังได้ครับทางซ้ายว่างอยู่หลุดขึ้นมาแล้วครับตรงนี้วีรพัฒน์มีกำไรซัดลูกนี้เซฟไว้ได้โอ้โห เนี่ยครับจับยาวแล้วครับจังหวะนี้แต่ออกบอลเร็วมาวีรพัฒน์มีกำไรแล้วครับหลุดขึ้นมาทางซ้าย กดด้วยซ้ายเต็มๆเนี่ยครับธีรศักดิ์โอ้โหแล้วโดนเตะทิ้งโดยรัตนันแสงนุ้ย ว่า ลูกนี้สำคัญเลยนะครับ นครสวรรค์เกือบโดนนะครับแต่ยังแก้ไขสถานการณ์ได้ นี่ครับเตะทิ้งเลย จะวางเข้ามาแล้วครับวีรพัฒน์มีกำไร วีรพัฒน์หยอดลูกนี้ทางขวา มงตั้งลูกนี้เอาแล้วครับโอ้ยแล้วผู้ตัดสินชี้ไปที่อะไรเอ้าจัดตรงนี้ไม่ได้ ทำท่าจะเป่าแต่รอดูเพื่อความแน่ใจก่อนนะครับโอ้โห วีรพัฒน์ หยอดเข้าไปนะครับ นวพลมงตั้งเลยครับลูกนี้แล้วสำเริงเนี่ยครับคืนกันมาแล้วโดนสกัด ผู้ตัดสินน่าจะปล่อยลูกให้ได้เปรียบก่อนนะครับเพราะบอลมาที่ทองชัยนะครับ เดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับ จังหวะที่ สำเริงเนี่ย ส่วนผู้ตัดสินที่1ลักลัด หยอดนิ่มๆเลยโอ้โหลูกนี้เลือดเย็นสุดๆเลยเอาละครับแม่โจ้ได้ประตูที่ต้องการจนได้ครับ1-0ครับมาได้จากจุดโทษครับ โอ้โหเรียกว่า กลายเป็นประตูที่5ของดักลาสเฟเรราในฤดูกาลนี้ครับแล้วทั้ง5ประตูเนี่ยเกิดขึ้นในบ้านสนามแห่งนี้ทั้งหมดเลย โอ้โห ก็ถือว่าน่าเห็นใจทางฝั่งของนครสวรรค์สี่แควด้วยนะครับเพราะว่าไม่ฟาวใบไฟเดชไหลมาทองชัยเปิดกลับเข้ากลางไปแล้วซัดตรงนี้โอ้โห กลายเป็น super sub เลยครับท่านผู้ชม อ้าวไม่ได้ล้ำหน้า ล้ำหน้าครับสำเริงหานช้างครับจังหวะที่ แม่โจ้ได้ประตูที่2เมื่อสักครู่นี้แต่ว่าผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าครับ สุพนัทนะครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยนะครับก็เป็นว่าวันนี้ครับ คาวบอยแม่โจ้ครับแม่โจ้ยูไนเต็ดนั้นเปิดบ้านเฉือนเอาชนะ